เอ็นดูเนาะ หน้าเวทีก็เมาไง <laughs> คุยกับคนเมาไปสิจ้าทำใจเลยคนโก้ อืมทำใจเลย ดูสนุกมากนะทุกคนวันนี้ คอนวันนี้แต่แบบด้วยบุ๋มก็ ไม่ได้วิ่งมาหาน้องเนาะบุ๋มไปวิ่งหาปายนู่น ก็ดูดูไปเนี่ยแหละเราอืมก็จะมาหาให้ทุกคนดูลงให้ทุกคนดูความน่ารักของน้อง คือมันน่ารักจริงๆทุกคน สนุกอ่ะ คือแหละไม่ต้องร้องอะไรมากมายก็ได้อะ ยืนพูดยืนคุยกับพี่ เอฟ ซี อย่างเงี้ยยังดูเลยอะชอบไง อืม ไม่ต้องอะไรมากมายโมเมนต์ไม่ต้องมียังสนุกอะ ความที่เราชอบเขาด้วยเล่นยังไงให้เราดูดูหมดค่ะ สนุกสนานชอบ คุยกับคนเมายังชอบเลยเอาสิบุ๋ม อืมใครไม่ชอบเลื่อนผ่านนะไม่ว่ากันนะคะ ความชอบส่วนตัวค่ะเนอะอืมไม่ชอบก็อย่าด่าอย่าว่า กันก็พอ ชอบใครชอบเราค่ะ ไม่ชอบเลื่อนผ่าน
คนเยอะมากเลย ไหนใครเจ้าถิ่นขอนแก่นขอมือคนจังหวัดอื่นอย่ายกนะ จะดูจะดูขอนแก่น เจ้าขอนแก่นมันใส่แม่หน่อย
ขอนแก่นสไตล์
หนูใหม่หนูใหม่หนูใหม่
หนู
เอาไม้เอาไม้ไปเอาเอาไม้ไปเดี๋ยวไปไหม
หนูอะไรนะ
เอาไม้เอาไม้หนูหนูเล่นเล่นมุกเล่นเล่นมุกกัน เล่นมุกกันเล่นมุกกัน สาไรกระได อะไรเอาคนนั้นคนนั้นคนนี้พูดบ่อยแล้วเบื่อแล้ว อะไรนะ
หนูค่ะ
หนูหนูอยู่ขอนแก่นเหรอคะ
หนูคือคนที่ใช่ค่ะ
ว้า
หนูหนูไม่ใช่คนขอนแก่นค่ะ
คนไหนคะ
หนูเหมือนขอนค่ะ
ขอนแก่นแล้วฮะ พี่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 
อะไร
คนนี้เขามีอะไรจะมาแข่งกับเมื่อกี้เขาหนูหนูเหมือนกันเลย อ่ะหนูใหม่หนูใหม่หนูใหม่อ่ะอ่ะหนูหนูเดี๋ยวพี่ถาม
หนูอะไรนะ
หนูจะบอกว่าพี่หนู
โอ้ย กับหนูหนูก่อนที่ตรงมุกให้ไงหนูหนู
พี่หนูมาหา
หนูหนูโอ้ย
หนู
โอ้ย
หนูหนู
หนูขอนแก่นแล้วคะลูก
ไม่ค่ะ
มึงจะเล่าอะไรเนี่ย
ไม่ไปดูฟังหนูฟังหนู
ครับครับเอาฟังเขาเด้อสุคนเด้อ
หนูจะบอกว่าพี่หนูมาหาคนที่ใช่คือไม่ใช่พี่นุกธนดล คือพี่ป๊อปพี่ก็ดูการแต่งตัวหน่อยเขานัดกันมา
เอาให้มันสะใจแบ่งกันคนละคนนั่นป๊อปนี่ยะเอาเลย
จับมือหน่อยจับมือหน่อย จับมือ จับมือจับมือ จับมือ รู้ไหมทำไมให้จับด้านซ้าย
ทำไมให้จับด้านซ้ายฮะ
เดี๋ยวบอกให้รู้ว่าแต่งงานแล้ว
เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อวานทีมงานเราได้ติ๊กไว้ไหมว่าบนเวทีเท่าไหร่ ใช่ไหมใช่ไหมพี่ประทู ได้ติ๊กติ๊กติ๊กใช่ไหมบนเวทีได้ติ๊กใช่ไหมเมื่อวาน
อ่ะ แม่แม่แม่ เอาคืนไปก่อนเดี๋ยวมันอาหารไม่เหลืออะไรเลยนะเนี่ย
โอ้โห
ขอบคุณแม่ลุงนะครับแม่ลุงกับป้าป่านะครับขอบคุณนะครับ โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย มันเป็นเฮ้ยเฮ้ยมันเป็น
นี่แต่ที่ให้อันสามีอยู่ของได้เนาะ
โอ้ ผู้ชายอะไรล้อหล่อล้อหล่อหล่อพี่แทนพี่แทนอันนั้นสำคัญหรือเปล่า อันนั้นสำคัญหรือเปล่า เอ้ย พนักงานครับเดี๋ยวเปลี่ยนโต๊ะเปลี่ยนเปลี่ยนเฉพาะคนนี้ไปนั่งหลังนี่เลย
คือ โอ้ยกระเบาขยันเบาซะด้วย แต่น่ารักนะน่ารักน่ารักเป็นคนสร้างชื่อสร้าง
หนูรู้ไหม คนในพูดเขามีรางวัลช่วงท้าย
เฮ้ยไอ้ไอ้
ฮะ
คอยรู้แล้ว
ก็
เจ้าหูว่าว่าเวอร์ชั่นเนี้ยปกติเจบีแล้วสิเบาดูเด้
เออ
แล้วถ่ายถอดวิชาให้
มันบอกเมาซื้อๆหามึงมันเมามึงเนี่ย
เอางี้ เดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำกับพี่ป๊อปแป๊บหนึ่ง
ดนตรีระทึกดนตรีระทึก
เอาดนตรีแบบติงติ๊งติงติง
ระทึกระทึกเลย
เอาระทึกระทึกขวัญเลย ทีแรกก็นึกว่าคุณพ่อมาว่าจะคุณพ่อขึ้นมาร้องเพลงรอซะหน่อย
ไป